เห็นเราไม่ได้เลยนะครับผม นึกว่าจะมีของมาฝากตลอดเลยนะครับ ดูครับ มาหาเรา เราไม่มีอะไรมาฝากก็ไปยืนนะครับผม ดูยืนเหมือน ถ้าเป็นคนก็คนงอนแล้วครับผม ไม่สู้หน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านนะครับผม อยู่กับเราช่องพังคำหมื่นนะครับ นี่ก็มาดูคำหมื่นเช่นเคยนะครับ ได้อะไรใส่หัวคำหมื่น คำหมื่นพรางตัวนะครับผม เห็นเราไม่ได้เลยนะครับผม นึกว่าจะมีของมาฝากตลอดเลยนะครับ ดูครับ เดินลิ่วมาเลยนะครับ นี่คือต้นไม้ที่เราให้คำหมื่นกินนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้ขึ้นฟันให้นะครับผม อีกสักครู่เราก็คงจะขึ้นให้นะครับ เอาฟางขึ้นบนหัวนะครับผม สงสัยจะบังแดดนะครับ สงสัยจะร้อนนะครับผม ดูครับ สงสัยจะเอาใส่เป็นหมวกนะครับ วันนี้เราก็ได้ไปซื้อกล้วยนะครับผม ไปซื้อกล้วยของ FC ท่านหนึ่งนะครับผม ที่ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ ซื้อมาไว้ แต่ว่ายังไม่สุกนะครับผม เมื่อวานก่อนเราก็ไปซื้อกล้วยหอมนะครับผม กล้วยหอมของคุณพี่กุ๊กนะครับ ก็ยังไม่สุกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าวันนี้เราก็ไปซื้ออีก กล้วยน้ำว้านะครับ ของ FC ท่านหนึ่งนะครับผม ที่ไม่ประสงค์ออกนามนะครับผม อยากซื้อให้คำหมื่นได้กิน ได้กินอิ่มนะครับผม เราก็ซื้อมาได้เยอะเลยนะครับผม กล้วยน้ำว้า แต่ยังไม่สุกครับ อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับผม เพราะว่าตอนซื้อมาเริ่มจะมีเหลืองๆ แล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็ใส่กระสอบไว้ครับ ใส่กระสอบคลุมผ้าไว้ อีกไม่นานก็คงจะได้กินนะครับผม เหมือนอยากกินไม้ครับ วันนี้ก็เลยจะขึ้นต้นไม้ให้กินนะครับ จะไปฟันต้นไม้มันลงมาให้กินนะครับ นี่ก็จะเป็นต้นโพนะครับผม ต้นโพต้นไทรนะครับ มาหาเรา เราไม่มีอะไรมาฝากก็ไปยืนนะครับผม ดูยืนเหมือน ถ้าเป็นคนก็คนงอนแล้วครับผม ไม่สู้หน้าครับ คันนานี่สูงครับ คันนาสูงเท่าท้องคำหมื่นเลยนะครับผม สงสัยร้อนครับ เอาฟาง ทำหมวกเลยครับ เห็นควานเดินมานี่ก็เตรียมตัวเลยนะครับ นึกว่าต้องมีของฝาก มาให้ตลอดนะครับ แต่วันนี้ผิดหวังครับผม ไม่มีของฝากครับ เพราะของฝากยังไม่สุกนะครับ เราจะขึ้นคันนาไหวหรือเปล่านะครับ อืด หนักเนื้อหนักตัวนะครับผม ขึ้นลำบากครับ ควานไม่ฟันให้ใช่ไหม จะเอาเองเลย กินหญ้าด้านล่างรอไปก่อนคำหมื่น เฮ้ย หญ้าข้างล่างก็มีเยอะนะครับผม เขียวขจีเลยนะครับผม แต่ว่าเราก็อยากเปลี่ยนอาหารให้เขาบ้างครับ กินไม้นี่จะอิ่มนานนะครับ แดดร้อนนะครับผมช่วงกลางวันกลางคืนนี้ก็เริ่มไม่หนาวแล้วนะครับ อยู่ทางนี้ ทางฝั่งอีสานเราเริ่มจะ มีอากาศร้อนแล้วนะครับ ตอนกลางคืนก็ไม่ค่อยหนาวครับ ถือว่า พอดีครับ ถือว่าอากาศพอดีไม่หนาวเท่าที่ผ่านมา ช่วงปีใหม่นะครับ ช่วงปีใหม่นี้หนาวมากๆเลยนะครับ นี่ก็กินหญ้ารอไปก่อนนะครับ รอ กินไม้ ยังไม่ได้ขึ้นต้นไม้ให้กินเลย ก็ต้องขอขอบคุณพี่ FC มากๆ นะครับ ที่ส่งคะแนนมาให้ค่ากล้วย ค่าขนมของคำหมื่นนะครับผม ขอบคุณมากๆ นะครับ ขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านเลยนะครับ ที่ส่งคะแนนมาให้คำหมื่น แล้วก็ส่งกำลังแรงใจมาให้ช่องพังคำหมื่นเสมอมานะครับผม ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ ขอให้ FC ทุกๆ ท่านจงพบแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม ขอให้เจริญเจริญยิ่งๆ ขึ้นไปนะครับผม พวกเราตอนนี้ก็ได้แต่สู้ครับผม สู้ไปเรื่อยๆ นะครับผม จนกว่าจะดีขึ้นนะครับผม ถ้าเราจะอยู่เฉยๆ แล้วก็จะอ้างจะบอกว่าช้างตกงานตกงานนี่เราก็คงจะรอแต่คนมาช่วยเหลือนี่ก็ไม่ไหวนะครับผม เพราะว่ากลุ่มช้างของเรา กลุ่มช้างวัฒนธรรมของเรา เป็นกลุ่มช้างที่ไม่เคยรอความช่วยเหลือจากรัฐหรือจากหน่วยงานอื่นๆ นะครับผม พออยู่ได้เราก็อยู่นะครับผม เพราะว่าเราเป็นช้างเลี้ยงตามธรรมชาตินะครับ ไม่ได้มีโครงการ ไม่ได้มีอะไรนะครับ เมื่อก่อนยังไม่มีช่อง YouTube หรือไม่มีโซเชียล ช้างกลุ่มนี้ก็ไม่มีใครรู้จักนะครับ เพราะเราเป็นกลุ่มช้างที่ไม่เคยไปเรียกร้องหรือต้องการความช่วยเหลือจากรัฐจากหน่วยงานไหนๆ นะครับผม เราอยู่รอดด้วยตัวเองมาตลอดนะครับ เป็นกลุ่มช้างเล็กๆ แต่ว่าสามารถทำให้ทางจังหวัดสุรินทร์ของเรายอมรับได้นะครับ ว่ากลุ่มช้างกลุ่มนี้ไม่เคยทำให้ทางหลวงหรือทางรัฐเดือดร้อนสักครั้งเลยนะครับผม ก็ถือว่าพวกเรารักษามาตรฐานแบบนี้มาโดยตลอดนะครับ ไม่มีเราก็ช่วยๆ กันนะครับผม กลุ่มช้างของเรานี่จะไม่ทิ้งกันนะครับ ไปอยู่บ้านเราไม่มีอาหาร เราเข้าป่าธรรมชาตินะครับ พอป่าธรรมชาติ ตรงที่สนามบินแล้ง เราก็ลง เรียกว่าลงแม่น้ำมูลนะครับ ผูกมัดตามริมแม่น้ำมูลนะครับ จะมีหญ้ามีอะไรช่วงน้ำลดนะครับ ช้างของเรานี่จะอยู่รอดแบบนี้นะครับ แบบธรรมชาติ เราจะไม่ค่อยได้ต้องการ เราไม่ได้ขอหน่วยงานไหนๆ ที่มาช่วยนะครับ อ้างเรา แล้วเราก็ไม่ได้อ้างว่าเราตกงานด้วยนะครับ ไม่เคยอ้างว่าเป็นช้างตกงานนะครับ แล้วก็เป็นช้างเลี้ยงธรรมชาติ หมู่บ้านช้างบ้านท่าลาดของเรานะครับ ก็ทำแบบนี้มาตลอดนะครับผม รับงานรับอะไรบ้างครับ แต่ช่วงนี้ก็มีโควิดก็เลยตกงานไป แค่ตกงานแห่นะครับผม แค่นี้ก็ไม่ถือว่าเป็นอุปสรรคนะครับ เพราะมากกว่านี้พวกเราก็เคยเจอมาแล้วนะครับ อ้าว คำหมื่นเอาอะไรไปถูหัวแดงๆ สงสัยเป็นต้นไม้นี่นะครับผม ดูอะไรครับ ติดหัวคำหมื่นแดงๆ เปลือกไม้หรือเปล่านะครับ โอ้ย เปลือกไม้นะครับผม ไม่ใช่เลือดนะครับผม ผมนึกว่าเป็นเลือดนะครับ ถูต้นไม้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆ ท่านนะครับผม ที่เข้ามารับชมคลิป แล้วก็ให้กำลังใจเสมอมานะครับผม ขอบคุณจากใจเลยนะครับผม สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมด้วยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพังคำหมื่นด้วยนะครับ ขอบคุณครับ